คำพูดที่ดีคำพูดที่มีประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นวาจาสุภาษิตโดยพระพุทธองค์ทรงแนะนำไว้ว่าผู้ใดก็ตามกล่าววาจาประกอบด้วยคุณลักษณะดังต่อไปนี้วาจาของผู้นั้นจัดเป็นสุภาษิตประกอบด้วย หนึ่ง เป็นคำพูดที่ดีและมีประโยชน์ สอง เป็นคำพูดที่ประกอบด้วยธรรมะ สาม เป็นคำพูดที่ช่วยชุบชูจิตใจให้คนรักกัน สี่ เป็นคำพูดที่เป็นความจริง วาจาที่ตรงกันข้ามจากลักษณะดังกล่าวมานี้เป็นวาจาที่ไม่ดีหรือเป็นทุภาษิตที่เราควรหลีกเลี่ยงด้วยประการทั้งปวงคมธรรมประจำวันนี้ก็คือผู้ที่รู้จักพูดใช้คำพูดยุติสงครามผู้ที่ไม่รู้จักพูดใช้คำพูดก่อสงคราม